ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เสริมคมทีมน้องใหม่พรีเมียร์ลีกสนดึงกองหน้าพลังหนุ่มจากซิตี้ร่วมทัพ อิปสวิชทาวน์ทีมน้องใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความสนใจคว้าตัวเลียมดีแลบกองหน้าพลังหนุ่มมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ โดยอิปสวิชทาวน์ต้องการเสริมความแข็งแกร่งขุมกำลังให้กับพวกเขา ก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จะเปิดฤดูกาลสำหรับแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโต๊กซิตี้แล้วก็เปรสตันนอตเอ็นรวมไปถึงฮาวซิตี้ในช่วง สอง ฤดูกาลหลังสุดด้วยล่าสุดสกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าคีแรนแมคเคนนากุนซือของอิปสวิชทาวน์ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับขุมกำลังของพวกเขา ก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้น โดยที่ดีแลบเป็นหนึ่งในนักเตะที่พวกเขากำลังพิจารณาคว้าตัวมาร่วมทีม นอกเหนือจากดีแลบแล้วทีมม้าขาวกำลังเจรจาในการดึงตัวเจคอบกลิฟแล้วก็เจเดนฟิโลจีนกองหลังและปีกจากฮาวซิตี้มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับอิปสวิชทาวน์เสริมแข้งใหม่มาแล้วสองรายในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อน นั่นคือโอมาริฮัตชินสันจากเชลซีจำนวน ยี่สิบสอง ล้านปอนด์และเบนจอห์นสันจากเวสต์แฮมแบบไร้ค่าตัวนะครับ โรมาโน่แจ้งข่าวลือบาร์ซ่าเล็งดึงกองหลังสเปอร์เสริมแนวรับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังชาวอิตาเลียน รายงานข่าวว่าบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปน ไม่ได้มีความสนใจจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวเอเมสันรอยัลกองหลังชาวบราซิลของท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทีมแต่อย่างใดมีรายงานบางอย่างเกี่ยวกับบาร์เซโลนาที่ต้องการสัญญากับเอเมสันรอยัลจากท็อตแนมฮอสเปอร์อีกครั้ง เนื่องจากผู้เล่นอาจจะย้ายทีมออกจากสเปอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามผมไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับบาร์ซ่าตามที่รายงานไปก่อนหน้านี้เอซีมิลานกำลังเจรจาคว้าตัวเอเมอร์สันรอยัลไปร่วมทีม พวกเขาได้พูดคุยกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้ว แต่ทางสเปอร์ต้องการได้ค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร เพื่อปล่อยฟูลแบ็กชาวบราซิลรายนี้ออกจากทีม ยังคงมีช่องว่างในเรื่องของราคาสำหรับทั้งสองทีม ดังนั้นเรามารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เอเมอร์สันรอยัลเองกระตือรือร้นจะย้ายไปเล่นให้กับเอซีมิลานสำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี เคยค้าแข่งกับบาร์เซโลนาระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนย้ายมาเล่นให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์และเตรียมอำลาทีมไก่เดือทองในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากไม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูสำหรับฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับ น้อยไปลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอทีมดังจากตุรกีหลังยื่นซื้อแนทฟิลิปส์ ลิเวอร์พูลสโมสรจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธข้อเสนอจากแทรบซอนสปอร์ทีมดังจากลีกตุรกีที่ยื่นซื้อแนทฟิลิปส์ปราการหลังสำรองของทีมกองหลังชาวอังกฤษในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีลงสนามให้กับหงแดงชุดใหญ่ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดในทุกรายการโดยฤดูกาลที่แล้วเขาลงเล่นให้กับคาร์ดิฟซิตี้ภายใต้สัญญายืมตัวช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับล่าสุดสกายสปอร์ตรายงานข่าวว่าแทรบซอนสปอร์ได้ยื่นข้อเสนอจำนวน สี่ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวฟิลิปส์ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถูกทางลิเวอร์พูลปฏิเสธกลับไปเป็นที่เรียบร้อยรายงานดังกล่าวระบุเพิ่มเติมอีกว่าลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวฟิลิปส์เอาไว้ที่ราวๆ แปด ล้านปอนด์โดยตอนนี้มีหลายสโมสรจากเดอะแชมเปี้ยนชิพให้ความสนใจในตัวแข้งรายนี้เช่นกันสำหรับแนทฟิลิปส์เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้น สื่อดังอัปเดตข่าวลืออาร์เซนอลสนคว้ากองหลังบาร์ซ่าร่วมทัพ มาเตโอโมเรโตนักข่าวฟุตบอลคนดังจากสกายอิตาเลียรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้มีความสนใจจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวชวนสกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาไปร่วมทัพแต่อย่างใด โดยโมเรโตกล่าวว่าในขณะนี้ผมไม่ทราบข่าวระหว่างอาร์เซนอลกับชูนสกุนเด้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาแต่ตัวนักเตะมีความคิดจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ปัจจุบันอาร์เซนอลกำลังมุ่งมั่นความสนใจไปที่กองหลังของโบโลญญาอย่างริคาโดคาลาฟิออรีพวกเขายินดีจะปิดดีลให้เสร็จสิ้นด้วยราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรดังนั้นชูนสกุนเด้จึงไม่ใช่ชื่อที่ได้รับการพิจารณาตามความเป็นจริงในขณะนี้สำหรับอาร์เซนอลโดยในช่วงที่ผ่านมากุนเด้เคยตกเป็นข่าวพัวพันกับอาร์เซนอลอย่างหนักแต่ล่าสุดดูเหมือนว่ามิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ชาวสเปนิชของปืนใหญ่ต้องการจะคว้าตัวคาลาฟิออรีเป็นเป้าหมายแรกสำหรับการเสริมเกมรับเพื่อลุยศึกฤดูกาลหน้า ทั้งนี้กุนเด้ยังมีสัญญากับบาร์เซโลนาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม